สวัสดีค่ะนักเรียนจากเมื่อวานที่เราทำการทดลองเรื่องแรงดันน้ำนะคะระดับความลึกของน้ำที่แตกต่างกันระดับน้ำ ไหนที่ไปไกลที่สุดคะ
ระดับน้ำที่ลึกสุดค่ะ
ระดับน้ำที่ลึกที่สุด
อ๋อถ้าเราเจาะ4รูตั้งแต่รูบนไปยังรูข้างล่างรูไหนคะที่ไปไกลที่สุด
รูที่สี่
ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นแรงดันของน้ำยิ่งระดับลึกแสดงว่าแรงดันของน้ำยิ่งมากนะคะเราจึงมีการหลักการสร้างเขื่อนนะคะครูแจ้งนักเรียนทุกคนนะคะสร้างเขื่อนนะคะวาดภาพการสร้างเขื่อนตามหลักของแรงดันนะคะ โดยแจ้งนักเรียนออกแบบนะคะสมมติว่าตัวเองเป็นวิศวกร นะคะออกแบบการสร้างเขื่อน พอนักเรียนสร้างเสร็จแล้วนักเรียนก็วาดภาพมาส่งคุณครูนะคะ เดี๋ยวครูจะถ่ายภาพที่นักเรียนทำการสร้างเขื่อนออกแบบโดยเด็กหญิง ณัฐิกาแซ่ชินนะคะเขื่อนชื่ออะไรนะ ชื่อเขื่อนไปตั้งเองนะคะ เดี๋ยวครูลองจะถามนักเรียนดูสิคะว่า นักเรียนมีหลักการสร้างเขื่อน อย่างไรคะช่วยตอบครูค่ะ
ต้องให้ฐานเขื่อนหนากว่าสันเขื่อน
ดังๆสร้างไงนะคะ
ต้องให้ฐานเขื่อนหนากว่าสันเขื่อน
ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นคะ
เพราะ
เพราะว่ายิ่งลึกยิ่งมีแรงดันมาก
จากทฤษฎีเขาว่ายังไงนะคะ
ยิ่งลึกมากยิ่งมีแรงดันมาก
โอ้ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นเราจึงสร้างเขื่อนให้มีสันเขื่อน มีโทษทีค่ะให้มีระดับล่างหรือที่เราเรียกว่าฐานเขื่อน หนาแน่นและแข็งแรงกว่า สันเขื่อนซึ่งอยู่ข้างบนนะคะเก่งมากเลยค่ะวันนี้ เราก็จบการทดลองเรื่องแรงดันน้ำไปแล้วสุดท้ายขอให้นักเรียนวาดภาพหลักการสร้างเขื่อนส่งครูให้ครบทุกคนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย